สวัสดีครับ วันนี้เจอช่องของดีแชนแนลอีกแล้วครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้าในสวนนะครับ ก็ไปเห็นไอ้ต้นออมทองครับ ออมทอง มันพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว นี่เริ่มยาวแล้วนะครับ คราวนี้เราจะขยายพันธุ์ออมทองนะครับ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สิ่งที่ใช้คือ อันนี้ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำสองคืน แล้วก็ตัวนี้ดินถุงครับ อย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ดินถุงที่เราใช้นะครับ แล้วก็มีปูนแดงครับ ปูนแดง อ่าครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ดินกับขุยมะพร้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ คลุกเคล้ากันนะครับ อ่า ผมให้มาดูที่ผมคลุกเคล้าไว้ พอคลุกเคล้าเสร็จมันจะได้อย่างนี้ครับ เราก็ใช้กระถางขนาดสี่นิ้ว เอ้ยหกนิ้วนะครับ ใช้หกนิ้ว ตัวนี้กระถางหกนิ้ว อ่า ใส่ลงครับ ใส่ดินลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะตัดกิ่งพันธุ์ต้นออมครับที่เราเตรียมไว้ ตัวนี้นะครับ ตัดมาเลย ตัดมาได้อย่างนี้ครับ ทาปูนแดงซะหน่อยครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ทาปูนแดงครับ ทีนี้ก็พร้อมปลูกแล้วครับ ดินสูตรนี้ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ มันจะระบายน้ำได้ดีครับ ไม่ทำให้น้ำขังในกระถาง ซึ่งดินระบายน้ำได้ดี มันจะทำให้รากของพืชเนี่ย เดินได้ดีครับ เมื่อรากเดินได้ดี มันก็หาอาหารได้เก่ง หาได้เก่งก็โตไวนะครับ โตไว อันนี้ต้นนี้ออมทองครับ ออมทอง อ่า ครับ อย่างนี้ครับ ง่ายๆเอง กดดินไปลงพอให้แน่นพอสมควรครับ อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ได้ต้นออมทองใหม่มาหนึ่งต้นนะครับ จากขยายพันธุ์เมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ ง่ายนิดเดียวครับ สูตรนี้ครับ ดินถุงครับ ดินถุงอะไรก็ได้ กับมะพร้าว ไอ้ขุยมะพร้าว แช่น้ำสองคืน มาผสมให้เข้ากัน แค่นั้นเองครับ ต้นไม้ของท่านก็จะสวยงาม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แด่เพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์กับผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ